สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน คุณกำลังรับชมช่อง CampingKinTeaw ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ10 ที่พักในจังหวัดนครพนม ซึ่งเรารวบรวมโรงแรมรีสอร์ทสวยๆ และราคาไม่แพงมานำเสนอ เพื่อให้ทุกท่านใช้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกใช้บริการกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญรับชมได้เลยครับ ที่พักที่แรกที่เรานำมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ ชื่อว่าโรงแรม Fortune View โขง โรงแรมนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง อยู่ห่างจากลานพญาศรีสัตตนาคราชเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากหอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์เพียงแค่ 2 กิโลเมตร บรรยากาศดีมาก มองจากหน้าต่างห้องพัก หรือเปิดประตูระเบียงก็มองเห็นวิวแม่น้ำโขงได้เลยนะครับ สวยงามมากๆ เวลาพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า ส่วนภายในห้องพักมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ห้องพักสะอาด มีเซเว่นอยู่ติดกับโรงแรมหาของกินสะดวกสบายมากเลยนะครับ มีอาหารเช้าให้บริการ พนักงานให้บริการดีครับ ที่พักต่อมาชื่อว่า The River Hotel นครพนมนะครับ โรงแรมตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง อยู่ห่างจากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดหนองญาติเพียงแค่ 9 กิโลเมตรนะครับ สามารถไปเที่ยวได้สะดวก โรงแรมนี้เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันของรัฐบาล มีส่วนลด 40% ด้วยนะครับ บรรยากาศดีมาก มองเห็นวิวแม่น้ำโขงได้จากห้องพัก ตอนเช้าๆสามารถตักบาตรพระได้ มีพระบิณฑบาตผ่านหน้าโรงแรมเลยนะครับ ส่วนห้องพักก็สะอาด ไม่อึดอัด ห้องน้ำกว้าง มีอาหารเช้าสไตล์เวียดนามให้ด้วยนะครับ ที่พักต่อมาชื่อโรงแรมแลนด์มาร์คนครพนมนะครับ โรงแรมอยู่ตรงสามแยกลานพญาศรีสัตตนาคราชพอดี ถือว่าเป็นที่ตั้งโรงแรมที่เป็นทำเลที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะมาเที่ยวชมแลนด์มาร์คของนครพนมแห่งนี้ นอกจากนี้ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ลานก็ยังมีตลาดคนเดิน ให้เราเดินเล่นช้อปปิ้งกันด้วยนะครับ ที่ชั้นแรกของโรงแรมจะเป็นคาเฟ่ มีกาแฟแล้วก็ขนมอร่อยๆให้บริการ ด้านบนจะเป็นห้องพัก ซึ่งห้องพักวิวดีมากๆ แค่เปิดผ้าม่านหน้าต่างก็จะเห็นวิวแม่น้ำโขง และลานพญาศรีสัตตนาคราชได้จากห้องพักเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในห้องพักก็มีให้ครบ มีอาหารเช้าให้ เป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่น่าไปพักมากๆเลยทีเดียวนะครับ ที่พักต่อมาชื่อว่าที่พักริมโขงปันสุขโรงแรมนครพนม เป็นโรงแรมบรรยากาศสบายๆเรียบง่าย วิวแม่น้ำโขง ใกล้กับถนนคนเดิน ใกล้กับพญาศรีสัตตนาคราชเพียงแค่เดินประมาณ100 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ใกล้ๆโรงแรมมีร้านอาหารหลายร้าน หาของกินสะดวกมาก ภายในห้องพักตกแต่งง่ายๆ แต่สามารถนอนชมวิวได้จากบนเตียงที่ห้องได้เลยนะครับ ห้องพักสะอาด ราคาก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ที่พักต่อมาชื่อยูโฮมโฮเทลนะครับ ที่พักอยู่ใกล้กับสถานีขนส่งนครพนม ใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคนครพนม ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย ห้องพักสะอาดกว้าง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ มีไดร์เป่าผมให้ มีไฟฉายให้ ห้องน้ำสะอาด มีอาหารเช้าให้ พนักงานให้บริการดี ราคาไม่แพงครับ ต่อมาชื่อว่า R2 Hotel นะครับ โรงแรมมีลานจอดรถที่กว้างขวางสะดวกสบายมาก ห่างจากตัวเมืองไม่มากนัก เพียง 5-6 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห้องพักสะอาด แต่งห้องสวย มีอุปกรณ์เครื่องใช้ให้ครบ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย พนักงานดูแลดี ราคาประหยัดคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ที่พักต่อมาชื่อว่าโรงแรมแม่โขงเฮอริเทจนครพนมนะครับ โรงแรมสวยริมแม่น้ำโขงแห่งนี้เหมาะสำหรับการมาจัดงานแต่งงานมากๆ ภายในมีการตกแต่งได้สวยงามหรูหรามากเลยทีเดียวนะครับ ห้องพักก็กว้างและก็แต่งห้องได้สวยงาม สะอาด สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีให้ครบ วิวแม่น้ำโขง พนักงานให้บริการดี มีอาหารเช้าให้ ราคาไม่แพงครับ ต่อมาชื่อโรงแรมบ้านริมโขง โรงแรมแห่งนี้อยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่านครพนม ใกล้ๆที่พักมีร้านอาหารอยู่หลายร้าน หาของกินไม่ยากนะครับ โรงแรมบรรยากาศดีใช้ได้ครับ ใกล้สวนสาธารณะหาดทรายทอง มองเห็นวิวได้จากหน้าต่างห้องพัก สามารถยืมจักรยานไปปั่นเล่นได้ ห้องพักสะอาด มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ ที่พักต่อมาชื่อโรงแรม NP นครพนมนะครับ โรงแรมอยู่ใกล้กับสนามกีฬาจังหวัดนครพนม ใกล้กับโรงพยาบาลนครพนม และใกล้กับสำนักงานของทางราชการหลายแห่งเลยนะครับ ส่วนห้องพักก็ตกแต่งห้องแบบเรียบง่าย สะอาด มีอุปกรณ์เครื่องใช้ให้ครบ ราคาประหยัดคุ้มค่ามากครับ ที่พักสุดท้ายชื่อโรงแรมพอเพียง โรงแรมทำเลอยู่ในเมืองนะครับ เป็นโรงแรมสไตล์เรียบง่ายเป็นกันเอง อยู่ใกล้กับตลาดเทศบาลเมืองนครพนม บริเวณรอบๆมีร้านอาหารหลายร้าน ห่างจากสถานีขนส่งนครพนมเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้น โรงแรมตกแต่งง่ายๆสบายๆ ห้องพักสะอาด มีอุปกรณ์เครื่องใช้ให้ครบ มีอาหารเช้าและลิฟต์ให้บริการนะครับ ราคาหลักร้อย ถือว่าไม่แพงครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 ที่พักที่เรานำมาแนะนำกันสำหรับคลิปรีวิวที่พักนครพนม ที่เราทำนี้จะไม่มีการแจ้งราคาที่พักนะครับ เนื่องจากราคาที่พักมักจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด บางทีก็มีการจัดโปรโมชั่นลดราคา ดังนั้นเราจึงขอแนะนำให้เช็ครายละเอียด และทำการจองที่พักก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับ หากว่าท่านใดต้องการรายละเอียดที่พักเพิ่มเติม เราก็ทำลิงก์ให้แล้วที่คำอธิบายใต้คลิป และปักหมุดเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่เคยไปเที่ยวไปใช้บริการไปพักในที่พักที่เรามารีวิว อยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติม ให้เพื่อนๆได้เข้ามาอ่านกันก็ขอเชิญที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ